ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ในโครงการที่ต้องบอกว่าบรรยากาศดีๆนะครับแล้วก็สไตล์แบบผู้ดีอังกฤษมากๆนะครับทุกคนอาจจะแบบสงสัยว่าผมอยู่ที่ไหนนะครับเพราะตอนนี้ผมอยู่บริเวณที่เรียกว่าแม่น้ำคูจังหวัดระยองนะครับโครงการที่นี่เขาดีไซน์มาในสไตล์แบบเขาเรียกว่า classic British นะครับมาสไตล์แบบอังกฤษเลย ขวามือผมตรงนี้ดิมี sculpture แบบรูปม้าทำเลตรงนี้ใกล้กับไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ซี เค หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลกรุงเทพปลวกแดงนะครับและยังมีโรงเรียนนานาชาติมารีวิทย์ระยองอีกด้วย เพราะโครงการที่นี่คือโครงการ The Morgan
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเคาะประตูบ้าน by Pokinwanit นะครับอ่าอสังหาสวยๆที่ใครก็อยากรู้
ครับผม และคนหล่อๆอย่างเราก็อยากเล่าอ่า
แหมมั่นใจตัวเองตลอดเลยนะ
<laughs> ครับผมไม่รู้หล่อจริงป่ะ
แหม <laughs> นี่เราไม่ได้เจอนานนะคุณมิตร
ครับนานเลยครับห่างหายกันไปนานมากไม่รู้ว่าท่านทุกคนเนี่ยยังนึกถึงเราอยู่ไหมหนุ่มหน้ามนคนเมืองชลสองคนนี้
อืม โอ้นึกถึงอยู่แล้ว จริงเหรอเออเอ้คุณมิตรจำได้ไหมว่า
ครับ
อี พี ที่แล้วเนี่ยผมพาคุณมิตรไปที่ไหน
ครับ ญี่ปุ่นปะ
ใช่
อ่า
มีอะไรเด็ด
เกชาครับ
อ่าแล้วคลิปนี้ผมก็พาคุณมิตรไปอีกที่หนึ่งเก็บ
นี่จะพาผมไปเที่ยวต่างประเทศแล้ว
เก็บเสื้อผ้า ใช่เก็บเสื้อผ้ายัง
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปเก็บกระเป๋าแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยยัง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 
ยังใช่ไหมโอเค
เออดูบรรยากาศรอบๆของเราก่อน
อ่า
อ่ะให้คุณมิตรถ่ายบรรยากาศที่เนี่ยประมาณไหน
มันก็
ผมจะพาคุณมิตรไปเที่ยวไหน
ดูยุโรปยุโรปเนาะ
อ้าวใกล้ละที่ไหนให้ทาย
อ่าใกล้ละใกล้ละ เมเมกาปะเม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 กาบางนา
โอ้อเมริกายุโรปตรงไหน อังกฤษ อังกฤษครับ
อังกฤษนะอ๋อ
อ่า
เรียกว่าผมอยู่รายการนี้นะผมดีใจมากนะเหมือนได้เที่ยวรอบโลกเลยอ่ะ
ใช่ เอาแน่นอนอ่า
อ่าไปสไตล์นั้นสไตล์นี้ที่วันนี้สไตล์อังกฤษ
ครับ อ่า
English English นะ
อ๋อสำเนียง ไหนๆก็โครงการแบบสวยๆแบบสไตล์อังกฤษแล้ว
ครับผม
แล้วเราก็คนผู้ดีด้วย
อ่า
เออเพราะงั้นเดี๋ยวผู้ดีอย่างเราอ่ะต้องพาทุกคนเข้าไปชมข้างในว่ามีอะไรน่าสนใจ
ครับ สไตล์ผู้ดีอังกฤษ
ใช
ไปครั่บไปครับ
ไป ไปไปทุกคน The Morgan นะครับเป็นโครงการบ้านในเครือ เอส ที มหานคร ซึ่งแน่นอนว่าเป็นโครงการที่รู้จักกันมานานด้วยเอกลักษณ์ที่มีความทันสมัยนะครับกับดีไซน์ที่สุดคลาสสิกตอบโจทย์การใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่ากับพื้นที่โครงการทั้งหมด ยี่สิบห้า ไร่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ยูนิต ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับสอง type นะครับซึ่ง Type A เนี่ยห้าสิบเก้า ยูนิต Type B หกสิบ ยูนิตนะครับสามห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถนะครับในขณะที่ Club House นะครับก็โอ้โหต้องบอกว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับตอบโจทย์การใช้ชีวิตสุดๆไปเลยครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้า Club House
อืมสำเนียงสุดยอดจริงๆ
เอ้าโครงการนี้ก็สไตล์แบบ English
English แน่
อ่าสำเนียงมันต้องได้
ใช่
ไม่งั้นไม่ได้ feel เดี๋ยวทุกคนเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรที่น่าสนใจกันไปตามพวกเรามาครับ
ครับ ครับผมไป ครับ
เมื่อเข้ามาใน Club House นะครับจะเจอกับห้องรับรองนะครับด้านข้างเนี่ยจะเป็นฟิตเนสนะครับและเครื่องออกกำลังกายที่ต้องบอกว่าครบครันมากๆนะครับด้านนอกเนี่ยจะเป็นสระว่ายน้ำใหญ่กว้าง หก เมตรนะครับยาว สิบหก เมตร ลึกเมตรยี่สิบนะครับสระเด็กเนี่ยลึกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เซนนะครับและยังมีพื้นที่สีเขียวนะครับสนามเด็กเล่นก็มีนะครับเหมาะแก่การพักผ่อนสุดๆนะครับพื้นที่ใช้สอยโดยรวมทั้งหมดของพื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบแปด ตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับแค่ Club House ยังสวยขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์บ้านของโครงการกันดีกว่า
ครับโครงการ Club House ที่นี่สวยมากเลยนะครับ
สวย
แต่ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมโครงการบ้านกันดีกว่าครับ
อืม อืม ไป go go
ไปเลยไหมครับ go go ไป ครับตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับที่เรียกว่าบ้านแบบ Type B ของโครงการ The Morgan นะครับแต่ก่อนเราจะเข้าไปดูนะครับโครงการ The Morgan Type B เนี่ยมีอะไรเนี่ยผมอยากจะพูดภาพโดยรวมนะครับของโครงการก่อนนะฮะโครงการนี้นะครับบ้านทุกหลังเนี่ยโครงสร้างเนี่ยใช้ลักษณะของโครงสร้างเสาระคานะครับโดยมีการก่ออิฐฉาบปูนนะครับเป็นอิฐมวลเบาซะส่วนใหญ่นะฮะในส่วนของห้องน้ำเนี่ยถึงจะใช้อิฐแดงเนื่องจากว่าห้องน้ำมันมีความชื้นอิฐแดงเนี่ยจะมีลักษณะป้องกันความชื้นได้ดีกว่าอิฐมวลเบานะครับผมและตัวโครงหลังคาเองเนี่ยจะมีลักษณะเป็นของโครงหลังคา Smart Truss นะครับซึ่งโครงหลังคา Smart Truss เนี่ยมาพร้อมกับหลังคาของ เอส ซี จี มีแผ่นกันความร้อนนะครับหนาถึง สี่มิลลิเมตรเลยเรียกได้ว่าอยู่ภายในบ้านเนี่ยเย็นแน่ๆแบบนั่งชิลๆสบายๆเลยในบ้านสไตล์อังกฤษครับผมและบ้านที่เราอยู่ตอนนี้นะครับคือบ้าน Type B นะครับหรือเรียกว่า Twin House เป็นบ้านน้องเล็กในโครงการแต่บอกเลยครับว่าพื้นที่บ้านไม่เล็กเลยนะครับเพราะว่ามีพื้นที่เริ่มต้นนะครับพื้นที่มาตรฐานอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสอง ตารางวานะครับและพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตรนะครับมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัวพร้อมที่จอดรถและที่นี่นะครับสามารถจอดรถได้ถึง สอง คันโหผมบอกว่าว้าวมากบ้านหลังเล็กๆแต่จอดรถได้ สอง คันมีดีไซน์ที่เป็นผู้ดีอังกฤษเดี๋ยวเราเข้ามาชมภายในบ้านครับว่ามีอะไรน่าสนใจ ว้าวโอ้โหประตูบานใหญ่มากเลยครับแม่ประตูบานใหญ่ขนาดนี้นี่ถ้าพังไปนี่ผมแย่แน่เลยอ๋อแต่หยอกหยอกหยอกล้อเล่นวัสดุคดีครับแข็งแรงมั่นคงครับใช้กันไปยาวๆนะครับผมทีเนี้ยตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ภายในบ้าน Type B แล้วนะครับบริเวณนี้นี่เรียกว่า living area นะครับก็คือโซนรับแขกนั่นเองนะครับโอ้นั่งสบายเนี่ยมีโซฟงโซฟานะครับบ้านตัวอย่างของเขาเนี่ยก็ตกแต่งสไตล์อังกฤษนะครับเป็นภายในก็ดูหรูหรานะครับในส่วนของ living area นะครับก็จะมีโซฟานั่งสบายๆดูโทรทัศน์นะครับด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารนะครับมุมเล็กๆนั่งได้ประมาณสี่ท่านก็เหมาะกับครอบครัวที่กระทัดรัดกันนะครับต่อเนื่องนะครับจากตัวห้องอาหารแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้องครัว นี่เลยห้องครัวนะครับก็เหมาะสมมีการจัดวางเคาน์เตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ชั้นลอยเอ่ยนะครับพวกที่เก็บของต่างๆนะครับแล้วก็ ลิ้นชักตัวเก็บอุปกรณ์เครื่องครัวก็มีความเหมาะสมเป็นอย่างดีนะครับมีเตาสองหัวนะครับเตาไฟฟ้าต่อมานะครับด้านขวามือนะครับก็จะเป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมนะครับซึ่งภายในเนี่ยบอกเลยด้วยว่าหรูหรานี่เป็นไงฮะอ่างล้างหน้าชักโครกมีการกั้นโซนเปียกแห้งด้วยกระจกนะครับก็ถือว่าดีไซน์ได้หรูหราเลยนะครับผมส่วนภายนอกด้านหลังเนี่ยอาจจะต่อเติมเป็นครัวได้ในอนาคตนะครับสำหรับครัวไทยข้างในก็อาจจะเป็นครัวฝรั่งครับผมเดี๋ยวส่วนต่อไปนะครับเราจะเข้าไปดูห้องนอนกันครับ โอ้โหห้องนอนที่นี่นะครับโอ้โห นุ่มสบายครับถามว่าห้องนอนที่นี่นะครับมีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับจริงๆแล้วห้องนี้นะครับเป็นห้อง Master Bedroom นะครับที่เรียกว่าห้องนอนใหญ่นะครับก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับส่วนอีกสองห้องนะครับก็จะเป็นห้องนอนเล็กแต่ว่าก็ไม่ได้เล็กหรอกครับจริงๆก็วางเตียงประมาณ queen size ได้เลยนะครับแต่ห้องนอนเล็กสองห้องเนี่ยเขาจะใช้ห้องน้ำรวมกันนะฮะและห้องนอนเล็กสองห้องเนี่ยอาจจะมีไอเดียนะครับสมมุติว่าคุณลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะทำเป็นห้องพักก็ได้ห้องทำงานก็ได้ครับและที่ไคลแม็กซ์สำหรับห้องนอนห้องนี้นะครับนี่เลยครับโอ้โห ตัวนี้เลยครับปึ๊บปึ๊บเป็นไงครับเปิดม่านนะครับก็เจอระเบียงนะครับนั่งสบายๆจิบกาแฟยามเช้าสไตล์ผู้ดีอังกฤษนั่นแน่ดูนะครับวิวทิวทัศน์ข้างนอกเป็นยังไงโอ้โหถือว่าน่ารักน่าสนใจมากเลยทีเดียวนี่ขนาดบ้าน Type B นะครับยังขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงบ้าน Type A ทางคุณการรออยู่เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าบ้าน Type A มีอะไรเด็ดๆครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับบ้าน Type B เมื่อสักครู่สวยใช่ไหมครับแหมเงินในบัญชีสั่นเลยใช่ไหมครับอยากมีไว้เป็นครอบครองเลยพูดถูกต้องไหมฮะโอเคแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณบ้านที่เป็นแบบ Type A นะครับซึ่ง ฟังก์ชันบ้านที่นี่นะครับเนื้อที่เนี่ยเขาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับมีสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับแล้วก็มีสองที่จอดรถนะครับบ้าน Type B นะครับยังดูหรูดูแพงขนาดนั้นเราเข้าไปดูกันว่าบ้าน Type A เนี่ยจะดูหรูดูแพงกว่าขนาดไหน โอ้ทุกคนพอเข้ามาในบ้านแบบ Type A นะครับโซนแรกที่เราได้เจอนะครับตรงนี้เป็นโซนแบบ living area นะครับก็ต้องบอกว่าเขาตกแต่งมาแบบสวยงามแบบหรูหราจริงๆนะครับและพื้นนะครับถึงเพดานนะครับต้องบอกว่ามันสูงโปร่งโล่งสบายมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพอเดินเข้ามาหน่อยนะฮะ อ่า เดินมาโซนนี้นะครับตรงนี้เขายังตกแต่งมาแบบ เขาทำฟังก์ชันแบบสามารถนั่งทานข้าวได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยสี่คนเนี่ยสบายเลยนะครับแต่บ้านไหนนะครับถ้าสมมติมีครอบครัวนะครับมีเด็กเล็กแล้วยังสามารถแบบต่อเติมแบบมานั่งทานกันอยู่ประมาณหกคนยังได้นะครับแล้วขวามือของผมตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่แบบห้องน้ำส่วนกลางนะครับที่แบบทุกคนในบ้านสามารถมาใช้ร่วมกันได้นะครับแต่ที่ผมชอบนะครับโซน living area ของที่นี่นะครับจะมีโซนเนี้ยอ่าตรงนี้สามารถนั่งทำงานชิลๆอ่านหนังสือชิลๆนะครับหรือจะมานั่งจิบกาแฟนะครับโทรศัพท์คุยนู่นคุยนี่อ่าเขาจะมีกระจกสามารถแบบสามารถมองไปหน้าบ้านมันรู้สึกแบบโปร่งโล่งสบายแล้วข้างๆเนี่ยอ่าใครอยากจะแบบไปนั่งแบบนั่งชิลๆริมสวนข้างบ้านยังได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวตามผมไปดูว่า พื้นที่ครัวของที่นี่เป็นยังไงอ่า อ่าพอเข้ามาในครัวนะครับอ่าตรงนี้จะเป็นครัวยุโรปนะครับ ผมต้องบอกว่าครัวเนี่ยเขาบิ้วมาแบบค่อนข้างที่สวยลงตัวมากนะครับ ดูหรูหรามากๆนะครับ แล้วสามารถทำกับข้าวอะไรต่างๆ ได้สบายเลย มีอ่างล้างจาน มีเตาแก๊ส มีอะไรต่างๆ แล้วก็บิ้วอะไรที่ค่อนข้างที่ลงตัวเลยทีเดียวนะครับ แต่สำหรับบ้านไหนนะครับที่ชอบทำกับข้าวจริงๆ สมมติอยู่กันหลายคนทำกับข้าวทุกวันอะไรอย่างเงี้ย บ้านหลังนี้นะครับยังสามารถที่จะเปิดไปหลังบ้านนะครับ แล้วสามารถต่อเติมครัวไทยหลังบ้านยังได้นะครับแล้วสามารถเดินอ้อมบ้านเป็นสนามหญ้าที่แบบ ผมต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เฮ้ยเจ๋งว่ะ แต่ที่แน่ๆนะครับ คือบ้านหลังนี้เขามีสามห้องนอนใช่ไหมเขาจะมีสองห้องนอนเล็กอ่ามันก็เหมาะกับแบบสมมติเพื่อนมาหาอะไรต่างๆ เราทำห้องรับรองได้ หรือสมมติถ้าแบบมีครอบครัวแล้วมีเด็กเล็ก เรายังสามารถแบ่งห้องเล็กเนี่ยไปเป็นห้องนอนของลูกก็ยังได้นะครับ แต่ผมว่าที่เด็ดของบ้านหลังนี้จริงๆอ่ะอยู่ที่ Master Bedroom อ่าทุกคนอยากรู้ใช่ไหมเด็ดยังไง เดี๋ยวตามผมมานะ โอ้ทุกคนห้องนี้คือแบบ ใหญ่เวอร์ใหญ่อลังการนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าที่นอนที่เขาจัดมานะครับ ห้องนี้สามารถวางได้ถึงแบบ หก ฟุตได้สบายๆเลยนะครับ แล้วเขามี built-in เข้ามานะครับ ซึ่ง built-in เนี่ยสามารถเก็บของอะไรได้สบายเลยนะฮะขนาดมี built-in มาแล้วนะครับ มีตู้เสื้อผ้ามาเรายังไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับ แล้วเข้ามาเนี่ยเขาจะมีหน้าต่างอยู่ สอง ด้านนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือว่าจะมีแสงเข้ามาตลอดในช่วงกลางวันนะครับทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดไฟก็ได้นะครับ แล้วมันรู้สึกโปร่งโล่งสบายนะครับ แต่ผมว่า signature ของห้อง Master Bedroom ของที่นี่นะครับ ก็คือห้องน้ำส่วนตัวของเขานะฮะเดี๋ยวทุกคนตามผมมาอ่ามันจะว้าวกันขนาดไหน นี่อ่าตามตามมาครับ เอ้า
อ้าวอุตตะ
โอ้โห
โอ้โห
นี่ทุกคนคุณมิตรนี่เจออ่างไม่ได้เลยเลยเนี่ย
แม่ เอ้านอนสบายนะเนี่ยคุณการแบบผมเห็นไม่ได้เลยชอบมากชอบมากนี่ฟิลดี
อืม ออกออกมาก่อนออกมาก่อน ผมขออนุญาตทำงานก่อนนะ
อ้าวได้ครับได้ครับ
โอเค เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวทำงานเสร็จเดี๋ยวผมพาไป
ครับ อ้าวสัญญาแล้วนะอ่า
โอเคโอเคอ่ะคุณมิตรคิดว่าห้องน้ำที่นี่มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ โอ้ห้องน้ำหรูครับนะฮะออกแบบหรูเลยแหละแล้วก็มี
อืม อืม
space ที่กำลังพอดีการจัดวางสุขภัณฑ์นะฮะก็นะครับตั้งแต่อ่างล้างหน้าชักโครกแล้วก็มีอ่างอาบน้ำถือว่าเรียงวางได้ถูกต้อง
อ่า ใช่ อ่างล้างหน้าเขาก็แบบมาดีไซน์แบบสีทองหมดเลยนะ
ใช่
ประดับด้วยคิ้วต่างๆแบบสีทองหมดเลย
ใช่เป็นสแตนเลสสีทองหมดเลยเนาะแล้วกระเบื้องก็ดูหรูมาก
ใช่แล้ว ใช่
นะครับมันก็กระเบื้องจะเงาเงาอ่ะแล้วก็รับกับพวกสแตนเลสด้วย
อืม อ่า
นะครับส่วน
อย่างเงี้ยทำงานแบบเหนื่อยมาใช่ไหมเรามานอนแช่อย่างเงี้ยคุณมิตรน่าจะชอบ
อ่า ใช่อันนี้สบายๆแต่ถ้าเรารีบอ่า
อ่า อ่าอ่า
ถ้าเรารีบ
ยังมีโซนนี้
ใช
อ่า
นี่เลยนะซึ่งซึ่งผมชอบมากนะโซนเนี้ยเพราะว่า
โอ้โห จริงเหรอ
มันมีการ drop พื้นที่เข้าไปไงฮะอ่าสามารถอาบน้ำได้แบบโอ้สบายๆเพราะค่อนข้างกว้างค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะฮะเนี่ย
เออเออต้องตามมา อืม
โอ้โหดูเลยครับ
เออ อารมณ์เหมือนอยู่โรงแรมเลยนะ
เออ นะอ่าใช่ใช่ใช่ feel เดียวกับโรงแรมถูกครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม
ผมว่าห้องน้ำที่นี่ดีไซน์ได้ดีมากเลยนะครับมันก็ทำให้ห้องดูไม่แบนพอมัน
อืม
drop พื้นที่ตรงนี้เข้ามาแล้วนะครับ
อืม มีอ่างนะ
อืมอืมชอบตรงนี้เลย
<laughs> โอเค โอเคไป
โอเคครับไปไปไป เป็นไงครับคุณการโครงการ
ครับ
The Morgan จากที่เราได้เยี่ยมชมกันมาแล้วเนี่ย
โอ้ยผมว่าโครงการนี้เขาดีไซน์มาสวยมากเลยนะ
ครับ อืม
คืออารมณ์แบบมีความรู้สึกแบบ
แม่ British แน่
แอ บ
ดู
รู้สึกเหมือนอังกฤษเราต้องพูดดูดีหน่อย
เออเออมันมันสำเนียงบ้านเกิดเข้าใจอยู่
อ่า นี่อารมณ์แบบบ้านเกิดเลยเหรอ
บ้านเกิด แต่ไม่ใช่บ้านเก่านะ
อ่าไม่ใช่บ้านน้อยด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่มีบ้านเดียว
อ๋อโอเคโอเค
ยังมีสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจนะครับ ก็คือจุดที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
ก็คือ Club House
โอ้โหแน่นอน
โอ้ เนาะ
ผมยังชอบเลย
เด็ดเด็ดเด็ด
นะครับคุณมิตรก็ลองดูห้องฟิตเนสเขาดิ
ครับ
เครื่องเล่นนี่ถือว่าเยอะนะ
อ่า
พูดง่ายๆคือโอ้โหห้องฟิตเนสเครื่องเล่นก็เยอะ
ครับ
สระว่ายน้ำก็ใหญ่แล้วดูน้องเป็ดก็อยู่
อ่า อ่าเป็ดเกยตื้นเป็ดเกยตื้น
<laughs> ส่วนกลางเขาในเรื่องพื้นที่สีเขียวเนี่ยโอ้โหผมยอมเขานะ
อ่า
สวนสาธารณะเขามีให้พักผ่อนที่แบบคือพูดง่ายๆทำงานในนิคมมาเหนื่อยๆ
อ่าอ่าอ่า
กลับบ้านมา
ครับ
เรามีพื้นที่รีแลกซ์ที่เป็นส่วนกลางของการหมู่บ้านเนี่ยก็น่าจะเพียงพอนะ
อืมอืม อืม มันก็มีความสุขนะอืมครับครับ
ใช่ใช่ผมว่ามีความสุข
แล้วคิดว่าโครงการ
นะครับ
The Morgan ตรงนี้ครับ
อืม
อ่าการลงทุนเนี่ยคุณการคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับเหมาะสมยังไงบ้าง
อ๋อถ้าพูดถึงเรื่องการลงทุนเนี่ยผมว่าก็โอเคนะราคาแค่สองล้านกว่าๆ
ครับผม อ๋อ
ผมมันหายากนะจังหวัดชลบุรีระยองเนี่ย
อ่า
บ้านสวยๆขนาดนี้พื้นที่ใช้สอยขนาดนี้
ครับ ใช่
ราคาสองล้านกว่าๆนะครับก็สามารถปล่อยเช่าได้
อืม ครับ
แล้วก็บริเวณรอบๆนี้นิคมอุตสาหกรรมเยอะมากโรงงานเยอะมาก
ทำเลดีด้วยใช่
คนจีนก็เยอะ
ใกล้แหล่งทำงานเนาะ
ใช่พูดง่ายผมว่าซื้อที่เนี่ยมีคนเช่าแน่นอนเพียงแต่ค่าเช่าอาจจะไม่ได้สูงมากอาจจะ
ครับ ครับ ครับ
ห้าพัน บวก
ก็คนเงินเดือนประมาณ สองหมื่น บวกนิดๆอ่ะก็จับต้องได้ครับแล้วก็ได้บ้านที่สวย
ๆใช่ ใช่ ใช่
Club House ที่คุณภาพ
ถ้าจะให้ลงทุนผมมองว่าพนักงานที่ทำงานอยู่ที่เนี่ย
ครับ
ซื้อเพื่ออยู่เองอ่ะเพื่อเพื่อพักอาศัยเองอ่ะผมว่าจะคุ้มกว่า
ครับ อ่า
แต่ถ้าอยากจะปล่อยเช่าก็ได้
ปล่อยเช่าอ่าก็ได้อ่า
อ่า อ้อมีอีกที่หนึ่ง
ครับที่ไหนครับ
ของกลุ่มเอส ที โครงการ เอส ที Green View ห้า
อ๋อ
อ่าตอนนี้โครงการเขาเหลือแค่ห้าหลังเองนะโครงการทาวน์โฮมนะครับหนึ่งชั้น
ครับ ครับ
สองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับแล้วก็สามารถจอดรถได้หนึ่งคัน
อืม
ซึ่งตรงนี้ราคาให้คุณมิตรทายเท่าไหร่
ก็ล้าน
ใช่
ล้านกว่าๆไหม
ใช่ล้านต้นๆเอง
อ๋อต้นๆด้วยโอ้โห
ใช่แล้วของแถมก็แถมให้ครบ
ราคาดีมาก
มีทั้งแอร์
ครับ
นะฮะเหล็กดัดผ้าม่านคือมีครบ
ครับครับ มีให้หมด
คือถ้าฟิลอยากจะลงทุนเนี่ยผมมองว่าโครงการนั้นเหมาะแล้วอยู่ใกล้ๆกันเอง
อืม อืมแต่ถ้าโครงการนี้
โครงการนี้เหมาะพักอาศัยเองดีกว่า
เหมาะพักอาศัยเองเนาะ
ใช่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 
คุ้มกว่าเยอะเลยนะฮะ ครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคนไหนอยากให้เราไปรีวิวบ้านนะครับหรือคอนโดอสังหาริมทรัพย์สวยๆนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด
อืม
subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมลืมอะไรผมไปว่าสัญญาอะไรกันไว้
ก็บอกว่าเดี๋ยวเลิกงานค่อยไป
อ๋อเรื่องงานนะ
ใช่
ไปนะ
<laughs> เดี๋ยวทุกคนก็เข้าใจผิดหมดแหละคุณมิตรเออ
โอเคโอเคโอเคงั้นก็สุดท้ายเนี่ยแล้วนะครับปีใหม่จีนละคุณการก็ตรุษจีน
เออ ใช่
มีอะไรบอกท่านผู้ชมหน่อยแล้วกัน
ใช่ โอ้โห ไม่มีอะไรครับแค่ อยากให้ทุกคนนะครับซินเจียยุอีซินนี้หัวชัย
ซีนีหัวชัยครับ
เฮงเฮงปังปังกันทั้งปีอ่า
รวยรวยตลอดปีอ่าโอเคนะครับพวกเราสองคนก็บ๊ายบายไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย